วันนี้ก็จะพูดสามตัวนี้เป็นกางเกงแนววินเทจเนาะแบบยางยืด สวัสดีครับกลับมาพบกับปาล์มในช่อง PORPALMSKR นะฮะ วันนี้ก็จะมาพูดในเรื่องของตามชื่อคลิปเลยก็คือกางเกงวินเทจสำหรับผู้ชายใส่ยังไงให้ match แล้วรอด match แล้วดูดีนะครับ ก็ก่อนอื่นก็มาเล่าก่อนเลยว่าจริงๆแล้วเราก็เป็นคนหนึ่งเลยนะที่ชอบในเรื่องของการแต่งตัวแนววินเทจสามารถแต่งให้ดูดีได้นะวันนี้ก็อยากจะมาแบ่งปันให้ทุกคนรู้ว่าเออแต่งยังไงสีอะไรที่มันเข้ากับกางเกงตัวนี้มันแต่งยังไงกางเกงทรงนี้หาซื้อที่ไหนราคาเท่าไหร่อะไรแบบนี้เนาะอยากให้ทุกคนใช้วิจารณญาณในการรับชมนิดนึงนะฮะเพราะว่าสิ่งที่เราพูดในวันนี้ บางคนอาจจะไม่ได้ชอบใส่แบบนี้หรือว่าไม่จำเป็นที่จะซื้อต้องไปซื้อกางเกงตัวนี้ที่นี่ ราคานี้อะไรอย่างเงี้ยนะก็จริงๆแล้วมันก็ แล้วแต่ปัจจัยของเราหรือว่าแล้วแต่ความชอบแล้วแต่ร้านที่เราไปซื้อนะว่าจะมีตัวนี้ทรงนี้แบบนี้ไหมอ่ะเดี๋ยวไปดูกันเลยเนาะว่ามีตัวอะไรบ้าง อ่ะเดี๋ยวเราไปดูกันที่ตัวแรกเลยเนาะก็ กางเกงเนี่ยก็จะวันนี้ก็จะพูดสามตัวนี้เป็นกางเกงแนววินเทจเนาะ ให้ดูก่อน ตัวแรกเนาะตัวแรกเป็นตัวนี้ สีเขียว ทรงบอย นะอันนี้ก็ซื้อมาจากตลาดสายใต้ตัวนี้ซื้อมาจากตลาดสายใต้ราคาประมาณอ่า สามสี่ร้อย สามสี่ร้อยได้เนาะ ก็ ตัวนี้ชอบ ชอบตรงที่มันเป็นสีเขียวนี่แหละแล้วก็ ตัวนี้แมทกับ อะไรก็ได้อะแบบ หลักการในการใส่อะก็คือว่า ถ้าข้างบนเป็นเสื้อสีเข้มเนี่ยข้างล่างจะต้องเป็นสีอ่อนแต่ถ้าข้างล่างเป็นสีอ่อนเนี่ยข้างบนจะต้องเป็นสีเข้มนะฮะเดี๋ยวจะมีตัดภาพไปที่ตอนใส่ให้ดูกับสามตัวนี้เนาะ อันนี้เนื้อผ้ามันจะจริงๆอยากได้เนื้อผ้าที่แข็งกว่านี้เพราะว่าเนื้อผ้าที่กางเกงที่แข็งอ่ะมันจะ ให้ทรงที่ดีกว่าเนาะแต่นี้ดูดิ มันจะมีความแบบ มันเหลวเป๋ว่ะทุกคน ใช้คำว่าเหลวกับผ้าได้เหรอเดี๋ยวก่อนพักก่อน ก็อันนี้มาที่อันนี้เนาะเออเออ <laughs> อ่ะเดี๋ยวค่อย อันนี้จะเป็นสีเทานะสีเทาอันนี้ ตัวนี้ซื้อมาจากวังหลังก็จะเป็นกางเกงแบบ วัยอากงหน่อย แต่ว่านั่นแหละนี่คือเสน่ห์ของความวินเทจเนาะ ก็จะมีตัวนี้กับตัวนี้ซื้อที่ตลาดวังหลัง ตรงซอยคนพันแนวเนาะ นี่อันนี้มันจะมีกรีดที่ค่อนข้างชัดนะ จะบอกว่าเนื้อผ้าของอ่าสองตัวนี้คือดีมากๆดีแบบดีเลยอะเพราะว่าตอนที่ไปซื้ออะมันเป็นกางเกงที่เป็นสมัยคุณตาคุณยายตอนนั้นแหละแล้วเขาก็แบบเก็บสะสมเอาไว้นะไม่ได้ขายมันก็เลยแบบค่อนข้างที่จะเป็นอ่า limited edition นิดนึงนะครับมันก็จะมีความแบบว่า เนื้อผ้าที่ หาไม่ค่อยได้ในสมัยนี้เนาะ ก็จะเป็นเนื้อผ้าแบบการตัดเย็บในสมัยนั้นเลยนะ สองตัวนี้ก็คือจะราคาประมาณ สี่ห้าร้อย ประมาณสี่ร้อยห้าสิบอะไรเงี้ย สองตัวเนี้ย มันจะ มีทรงที่ต่างกันอย่างตัวเนี้ยจะมีรายละเอียดของกระเป๋าที่อยู่ตรงนี้ ส่วนอันนี้มีรายละเอียดของกระเป๋าที่อยู่ตรงนี้แล้วทรงในการใส่ก็ไม่เหมือนกันเดี๋ยวไปดูกันเลยดีกว่า ไป อันนี้เป็นตัวสีเขียวนะตัวสีเขียวจะมีตรงนี้เป็นแบบยางยืด ถ้าไปซื้อที่ตลาดสายใต้เนาะ ซึ่งตัวนี้มันจะเป็น free size แล้วมันจะ แนบสนิทกระชับพอดี ซึ่งสามารถใส่ได้กับแบบเสื้อยืดสีดำหรือว่าสีขาวอะไรเงี้ยก็จะเข้ากันอยู่นะเดี๋ยวไปหยิบสีขาวไป ยืดสีขาวเนาะก็จะเป็นแบบนี้ เห็นปะ มันก็จะ ค่อนข้างที่จะเข้ากันได้นะหรือว่าจะเป็นเสื้อที่เขาเรียกว่าอะไร oversize อย่างแบบตัวนี้ ใส่แล้วมันก็จะค่อนข้างที่จะ ไปกันได้อยู่ นะ เพราะว่าข้างล่างอ่ะเป็นสีเขียวคือสีเข้มใช่ไหมตามหลักการที่พูดไปเมื่อกี้แล้วอันเนี้ยมันเป็นสีที่ค่อนข้างอ่อน ต่อไปไปที่สีเทากันเลยดีกว่าเนาะ อ่าสำหรับตัวสีเทาเนาะเราว่ามันค่อนข้างที่จะ ว่า match ยากก็ match ยาก match ง่ายก็ match ง่ายยังไม่ค่อยเห็นคนใส่เท่าไหร่นะฮะ ก็สีนี้มันจะ เป็นสีเทาเทาแบบเทาสว่างอ่ะเพราะฉะนั้นมันคือสีอ่อนถูกไหมและอันเนี้ยมันเป็นสีเข้มเพราะฉะนั้นเราสามารถที่จะใส่ด้วยกันได้ แต่ว่าถ้าไม่อยู่ในหลักการสี สีบนเข้มล่างอ่อนหรือว่าบนอ่อนล่างเข้มเนี่ยก็ ถามว่าใส่อ่อนๆได้ไหมหรือว่าเข้มๆได้ไหมใส่ได้แต่มันจะดูไม่โดดเด่นขึ้นมาจากสายตาคนนะอย่างเช่นถ้าเป็นสีขาวด้วยกันมันจะเป็นอย่างนี้ ถ้าใส่กับเสื้อยืดสีขาวก็จะเป็นแบบว่า แนว เรียบร้อยคุณชายอะไรอย่างเงี้ย แต่ถามว่าใส่ได้ไหมใส่ได้นะครับก็ ถ้าใส่แบบคอนทราสต์กันมันจะดูแบบว่าดูมีอะไรมากกว่าเดี๋ยวไปดูอีกตัวเลยอีกตัวจะเป็นสีกากีเนาะไป สำหรับตัวที่เป็นสีกากีเนาะตัวนี้ เราว่าสีนี้ match ง่ายมากเลยอะ สีนี้มันค่อนข้างที่จะ match ง่ายแล้วก็ใส่ได้กับทุกๆโอกาสทุกๆเสื้อผ้าทุกๆแบบว่าไม่ว่าจะเป็นเสื้อขาวเสื้อสีอะไรเงี้ยมันก็ค่อนข้างที่จะ match ง่ายมากๆเลยนะฮะเดี๋ยวจะลองใส่ให้ดู ถ้าใส่กับเสื้อสีกรมที่เป็น oversize เนาะก็จะเป็นแบบนี้ อ่าโอเค ทุกคนก็ได้เห็นกางเกงวินเทจไปทั้งหมดแล้วนะครับ ว่ามีทั้งสีเขียว สีเทา สีกากี ซื้อที่ไหนราคาเท่าไหร่ แล้วก็สามารถ match กับสีอะไรได้บ้างในแต่ละตัวเนาะก็ถ้าใครมีคำถามสอบถามเพิ่มเติมเนี่ยสามารถคอมเมนต์ข้างล่างหรือว่าอยากจะให้ทำคลิปอะไรเนี่ยก็คอมเมนต์ข้างล่างเหมือนกันนะครับ ก็ฝากกดไลค์กดแชร์เป็นกำลังใจแล้วก็กด subscribe ด้วยนะครับ แล้วเจอกัน บ๊ายบาย